เพื่อนๆลองจินตนาการถึงเช้าวันธรรมดาวันหนึ่ง ที่คุณตื่นขึ้นมาด้วยนิสัยเดิมๆ คือการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข่าวสาร แต่วันนี้ทุกอย่างกลับต่างออกไป หน้าจอของคุณขึ้นว่า no service คุณพยายามเชื่อมต่อ Wi-Fi แต่มันกลับนิ่งสนิท เมื่อคุณเดินไปเปิดทีวีเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น จอภาพกลับมีแต่สัญญาณซ่า ไฟฟ้าในบ้านเริ่มติดติดดับดับๆ และเมื่อคุณมองออกไปนอกหน้าต่าง คุณจะพบกับความโกลาหลที่เริ่มก่อตัวขึ้นบนท้องถนน รถยนต์รุ่นใหม่ๆ จอดสนิท เพราะระบบนำทางล้มเหลว ตลาดหุ้นทั่วโลกกลายเป็นตัวเลขสีแดงเข้ม ก่อนจะดับวูบลง ในวินาทีนั้น โลกไม่ได้หยุดหมุนเพราะภัยธรรมชาติ แต่มันถูกทำให้หยุดชะงักด้วยน้ำมือของมนุษย์ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ไม่ใช่การรัฐประหาร หรือการก่อการร้ายในเมืองที่คุณอยู่ แต่มันคือผลกระทบจากการโจมตีแบบสายฟ้าแลบ หรือ preemptive strike ที่เกิดขึ้นห่างออกไปเหนือชั้นบรรยากาศโลก ในขณะที่เรากำลังหลับใหล ขีปนาวุธล่องหน และดาวเทียมเพชฌฆาต ได้เริ่มปูพรมทำลายล้างดวงตาของมหาอำนาจคู่แข่งจนบอดสนิท สงครามโลกครั้งที่ สาม ไม่ได้เปิดฉากด้วยระเบิดนิวเคลียร์ที่พุ่งลงมาบนพื้นดิน แต่มันเริ่มจากการดับแสงของดาวเทียม ที่คอยควบคุมทุกอย่างในชีวิตเรา ทำไมอวกาศถึงกลายเป็นสมรภูมิที่ชี้ชะตาผู้แพ้ชนะ คำตอบนั้นง่ายมากครับ เพราะในโลกยุคปัจจุบัน อวกาศคือ High Ground หรือชัยภูมิที่สูงที่สุด ใครที่ครองวงโคจรได้ คนนั้นไม่ได้ครองแค่ท้องฟ้า แต่คือคนที่ครองกุญแจสำคัญของอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมดไว้ในมือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WhatNext Podcast วิทยาศาสตร์สำหรับคนขี้สงสัยและชอบตั้งคำถาม วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ และจำลองสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เมื่อสงครามไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนบก เรือ หรืออากาศ แต่ขยายตัวไปสู่ความมืดมิดของอวกาศ เราจะไปเจาะลึกกันว่า การทำลายระบบ จี พี เอส ของศัตรูจะเปลี่ยนโลกไปอย่างไร และจุดจบของสถานีอวกาศนานาชาติ จะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะขยะอวกาศ ที่กักขังมนุษย์ไว้ตลอดกาลได้จริงหรือไม่ ถ้าท้องฟ้าเหนือหัวเรากลายเป็นสนามรบ ชีวิตเราบนดินจะเหลืออะไร มาติดตามและหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ สงครามเงียบที่เริ่มขึ้นแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปดูอาวุธล้ำสมัยที่ดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าจริง ๆ แล้ว สงครามที่มองไม่เห็นนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องสมมุติในอนาคตนะครับ แต่มันเริ่มต้นขึ้นนานแล้ว และมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในวินาทีที่คุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ด้วยซ้ำในแวดวงความมั่นคงเราเรียกสิ่งนี้ว่า The Silent War หรือสงครามเงียบครับ มันคือการโจมตีในระดับที่ไม่ทำให้ใครตาย แต่ทำให้ทุกอย่างใช้การไม่ได้ ลองดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ความขัดแย้งอย่างทะเลบอลติก หรือในตะวันออกกลางสิครับ มีรายงานบ่อยครั้งว่าจู่ๆสัญญาณ จี พี เอส ของเครื่องบินพาณิชย์หายไปเฉยๆ หรือร้ายกว่านั้นคือสัญญาณถูกหลอก จนระบบเข้าใจว่าเครื่องบินกำลังบินอยู่ในที่ที่มันไม่ได้อยู่จริง ๆ การรบกวนสัญญาณหรือ jamming เนี่ยแหละครับ คืออาวุธนัดแรกของสงครามโลกครั้งที่ สาม มันคือการโยนหินถามทาง เพื่อทดสอบว่าระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้าม มีช่องโหว่ตรงไหน และถ้าวันหนึ่งมหาอำนาจตัดสินใจจะปิดไฟทั้งประเทศคู่แข่งจริง ๆ พวกเขาต้องใช้กำลังแค่ไหน ลองนึกภาพกองทัพที่มองไม่เห็นนะครับ ไม่ต้องมีทหารข้ามพรมแดน ไม่ต้องมียานเกราะพุ่งเข้าใส่กัน แต่เป็นการส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไปรบกวนดวงตาบนฟ้า จนทำให้อีกฝ่ายกลายเป็นอัมพาตไปทั้งกองทัพ สิ่งนี้คือสัญญาณเตือนภัยครับ มันคือการซ้อมรบที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันบอกเราชัดเจนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สงครามโลกครั้งที่ สาม อุบัติขึ้นอย่างเป็นทางการ เป้าหมายแรกที่จะถูกทำลาย ไม่ใช่ฐานทัพบนดิน แต่เป็นดาวเทียมที่ลอยอยู่เหนือหัวเรานี่แหละ
ขุมกำลังและอาวุธ เรามีอะไรอยู่ในอวกาศบ้าง หลังจากที่เราเห็นภาพความวุ่นวายบนโลกไปแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วใครล่ะที่เป็นคนกุมพลังอำนาจเหล่านี้ไว้ ปัจจุบันเราไม่ได้มีแค่กองทัพบกเรืออากาศอีกต่อไปแล้วครับ แต่มหาอำนาจโลกได้สร้างกองทัพอวกาศขึ้นมาอย่างเป็นทางการ เริ่มจากสหรัฐอเมริกากับ ยู เอส Space Force ที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องดาวเทียม จี พี เอส และดาวเทียมจารกรรมมูลค่ามหาศาล พวกเขาเชื่อว่า ความมั่งคั่งของอเมริกาขึ้นอยู่กับอวกาศ ดังนั้น ใครแตะดาวเทียมเขาคนนั้นต้องชดใช้ ตัดมาที่ฝั่งตะวันออก จีนมีหน่วยที่ชื่อว่า Strategic Support Force นี่คือกองทัพที่รวมเอาการรบทางไซเบอร์และอวกาศเข้าไว้ด้วยกัน จีนไม่ได้แค่ต้องการสำรวจดวงจันทร์ แต่พวกเขากำลังสร้างระบบเครือข่ายที่สามารถปิดสวิตช์กองทัพสหรัฐได้จากวงโคจร และที่ขาดไม่ได้คือรัสเซีย พี่ใหญ่ที่มีประสบการณ์ด้านอวกาศมานานที่สุด รัสเซียเน้นอาวุธประเภทหมัดหนัก และการทำลายล้างที่เด็ดขาด พวกเขาแสดงให้โลกเห็นบ่อยครั้งว่า ถ้าพวกเขาเข้าถึงอวกาศไม่ได้ คนอื่นก็อย่าหวังว่าจะใช้มันได้เหมือนกัน แต่การรบในอวกาศมันไม่เหมือนในหนัง Star Wars มันไม่มีเสียงระเบิดตูมตาม เพราะในสุญญากาศเสียงเดินทางไม่ได้ อาวุธที่พวกเขาใช้จึงเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่า อาวุธล่องหน ซึ่งผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบนี้ครับ หนึ่ง Kinetic Kill กระสุนเพชฌฆาตไร้ดินปืน มันคือขีปนาวุธที่ไม่มีหัวระเบิด แต่มันใช้สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น นั่นคือ พลังงานจลน์หรือพลังจากความเร็วมหาศาล ลองนึกภาพว่า คุณเอาลูกกอล์ฟลูกเดียวขว้างใส่กระจกหน้ารถที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็ว สามหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ความเร็วระดับนั้น กฎทางฟิสิกส์จะเปลี่ยนมวลเหล็กธรรมดากลายเป็นระเบิดเดินได้ แรงประทะของมันรุนแรงยิ่งกว่าระเบิด ที เอ็น ที หลายเท่าตัว เพราะในอวกาศไม่มีแรงต้านอากาศมาช่วยชะลอความเร็ว ดาวเทียมดวงละหมื่นล้านที่มีขนาดเท่ารถบัส จะถูกฉีกออกเป็นเศษฝุ่นในเสี้ยววินาทีจากการประทะเพียงครั้งเดียว โดยที่ฝั่งคนยิงไม่ต้องเปลืองดินปืนสักหยด แต่มันคือการใช้ความเร็วของวงโคจรโลกมาเป็นอาวุธทำลายล้างตัวมันเอง
สอง Co-orbital Robots ดาวเทียมนินจา นี่คือสิ่งที่น่าขนลุกที่สุด เพราะมันแฝงตัวอยู่ในคราบของขยะอวกาศ หรือดาวเทียมซ่อมบำรุงที่ดูไม่มีพิษมีภัย มันเปรียบเหมือนคนกำลังเดินอยู่ในที่สาธารณะ แล้วจู่ๆ คนที่เดินสวนกันที่ดูเหมือนคนธรรมดา กลับเอื้อมมือมาปิดตา หรืออุดปากคุณจากข้างหลังเงียบๆ โดยที่คนรอบข้างไม่มีใครสังเกตเห็นเลย ดาวเทียมพวกนี้มีแขนกล มันไม่ได้ยิงระเบิด แต่มันแค่ค่อยๆ ขยับเข้าไปประชิด แล้วหักเสาอากาศ หรือแค่เอาแผ่นพลาสติกราคาไม่กี่บาท ไปแปะทับหน้ากล้องจารกรรม เหมือนเอาเทปกาวไปปิดตาคน แค่นี้ดาวเทียมไฮเทคมูลค่าหมื่นล้าน ก็หมดสภาพทันที กลายเป็นก้อนเหล็กที่มองไม่เห็น และพูดไม่ได้ โดยที่โลกข้างล่าง แทบไม่รู้เลยว่าถูกใครโจมตี หรือถูกโจมตีตอนไหน
สาม Directed Energy เลเซอร์ที่ส่องให้ตาบอด อาวุธชิ้นนี้ล้ำสมัยยิ่งกว่าในหนัง เพราะมันไม่ต้องยิงวัตถุอะไรขึ้นฟ้าเลย แต่มันคือการนั่งยิงจากฐานทัพบนพื้นดิน มันเหมือนกับเวลาที่คุณกำลังขับรถอยู่กลางดึก ท่ามกลางความมืด แล้วจู่ๆ มีคนเอาไฟฉายแรงสูงส่องยัดเข้ามาที่ตาคุณตรงๆ จนคุณตาพร่ามองไม่เห็นทาง และรถคว่ำไปในที่สุด เลเซอร์กำลังสูงจากพื้นโลกจะถูกโฟกัสไปที่จุดเดียว นั่นคือเซ็นเซอร์ หรือดวงตาของดาวเทียม พลังงานแสงเข้มข้นจะทำให้พื้นผิวของเลนส์จารกรรมละลาย หรือทำให้แผงวงจรภายในร้อนจัดจนไหม้ไปเฉยๆ ดาวเทียมดวงนั้นจะยังคงลอยอยู่ในวงโคจรเหมือนเดิมทุกประการ ดูภายนอกไม่มีรอยขีดข่วน แต่ข้างในมันตายไปแล้ว มันกลายเป็นก้อนเหล็กไร้ค่าที่มองไม่เห็น ส่งข้อมูลไม่ได้ และทำหน้าที่อะไรได้อีกเลย เป็นการฆาตกรรมดาวเทียมที่เงียบเชียบ และตรวจสอบได้ยากที่สุด เพื่อนๆจะเห็นว่าอาวุธเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายล้างชีวิตคนโดยตรง แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อทำให้โลกมืดบอด เพราะในสงครามยุคใหม่ ใครที่มองไม่เห็นคือคนที่ตายไปแล้วครึ่งตัว แต่คำถามที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อดาวเทียมเหล่านี้แตกกระจายเป็นล้านชิ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นกับนักบินอวกาศ ที่กำลังลอยคว้างอยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติ
Part หน้า เราจะไปดูจุดจบของสถานีอวกาศนานาชาติ และนาทีที่ จี พี เอส ทั่วโลกดับสนิทไปพร้อมๆกันครับ
ความตายของ จี พี เอส และสถานีอวกาศนานาชาติ หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้า จี พี เอส ล่ม เราก็แค่หลงทาง หรือต้องกลับไปเปิดแผนที่กระดาษ แต่นั่นคือความเข้าใจที่ผิดมหันต์ครับ เพราะ จี พี เอส ไม่ได้ทำหน้าที่แค่บอกตำแหน่ง แต่มันคือนาฬิกาที่แม่นยำที่สุดของมนุษยชาติ ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกธุรกรรมธนาคาร การโอนเงิน หรือแม้แต่ตลาดหุ้นทั่วโลก ต้องใช้สัญญาณเวลาจากดาวเทียม เพื่อยืนยันว่ารายการนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าสัญญาณนี้หายไป ระบบการเงินโลกจะล็อกตัวเองทันที เพราะมันไม่รู้ว่าข้อมูลไหนมาก่อนมาหลัง ระบบไฟฟ้าจะเริ่มล่ม เพราะสถานีจ่ายไฟซิงค์ข้อมูลกันไม่ได้ และที่น่ากลัวที่สุดคือในเชิงการทหารครับ ขีปนาวุธนำวิถีที่ทั้งโลกกลัวนักกลัวหนา จะกลายเป็นเพียงเหล็กแท่งยักษ์ที่บินไปไร้ทิศทาง สงครามที่เคยควรจะแม่นยำ จะกลายเป็นการสุ่มทำลายล้างที่อันตรายกว่าเดิมหลายเท่า เพราะดวงตาบนฟ้านั้นบอดสนิทไปแล้ว ในขณะที่โลกข้างล่างกำลังวุ่นวาย เหนือหัวเราขึ้นไป สี่ร้อย กิโลเมตร บนสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ISS สถานการณ์กลับตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก ISS คือสัญลักษณ์สุดท้ายของมิตรภาพ แต่วันนี้มันกลายเป็นตัวประกันทางการเมือง นักบินอวกาศชาวอเมริกัน รัสเซีย และยุโรป ที่เคยแบ่งปันอาหารและทำงานร่วมกัน จู่ๆพวกเขาต้องตื่นมาพบว่าประเทศของพวกเขากำลังรบกันอยู่ข้างล่างนั่น ความร่วมมือในการส่งเสบียงถูกตัดขาด การสื่อสารเริ่มถูกรบกวน พวกเขาจะยังมองหน้ากันติดไหม หรือพวกเขาจะได้รับคำสั่งลับจากรัฐบาลตัวเอง ให้ยึดสถานีอวกาศ นี่คือโศกนาฏกรรมของมนุษย์ที่อยู่ใกล้ดวงดาวที่สุด แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวและอันตรายที่สุด เพราะทางกลับบ้านของพวกเขาอาจไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว และนี่คือจุดพีคที่สุดของหายนะครั้งนี้ครับ ทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์กลัวที่สุดที่ชื่อว่า Kessler Syndrome เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนคุณโยนระเบิดลงไปในโกดังที่เต็มไปด้วยกระจก เมื่อดาวเทียมดวงหนึ่งระเบิด เศษซากของมันไม่ได้ร่วงลงพื้นโลก แต่มันยังโคจรอยู่ด้วยความเร็วกว่ากระสุนปืนหลายสิบเท่า เศษเหล็กชิ้นเล็กๆ ขนาดเท่าปลายนิ้วมือ จะพุ่งเข้าชนดาวเทียมดวงต่อไป จนแตกกระจาย และเศษจากดวงที่สองก็จะไปชนดวงที่สาม ต่อกันเป็นโดมิโนมรณะ และเหยื่อรายใหญ่ที่สุดของพายุนี้ ก็คือสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ISS ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ท่ามกลางความตึงเครียดของสงครามเหนือวงโคจรโลก จู่ๆ สัญญาณเตือนภัยบน ISS ก็ดังระงมไปทั่วสถานี นักบินอวกาศที่กำลังโต้เถียงกันเรื่องการเมือง ต้องหยุดชะงัก แล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง สิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่แสงดาวที่สวยงาม แต่เป็นกองทัพเศษเหล็กนับพันชิ้น ที่พุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วระดับปีศาจ มันไม่ใช่การโจมตีจากขีปนาวุธลูกเดียว แต่มันคือพายุขยะอวกาศที่เกิดจากดาวเทียมดวงอื่นๆที่ระเบิดไปก่อนหน้า เศษเหล็กขนาดหัวน็อตหลายล้านชิ้น พุ่งทะลุโมดูลของสถานีอวกาศ จนเกิดเสียงระเบิดดังสนั่น อากาศเริ่มรั่วไหลออกสู่สุญญากาศ ISS ที่เปรียบเหมือนบ้านหลังเดียวในอวกาศของมนุษย์กำลังถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ต่อหน้านักบินอวกาศที่ไร้ทางสู้ และพวกเขาจะไม่มีทางได้กลับบ้านอีกต่อไปแล้ว ในวินาทีนั้น ISS ไม่ได้ล่มสลายเพราะถูกศัตรูระเบิด แต่มันล่มสลายเพราะผลพวงของสงครามที่เราสร้างขึ้นเอง ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง วงโคจรของโลกจะถูกปกคลุมไปด้วยเมฆขยะอวกาศนับล้านชิ้น มันจะกลายเป็นกรงขังที่หนาแน่น จนไม่มีจรวดลำไหนสามารถฝ่าออกไปได้อีกแล้ว มนุษยชาติจะถูกปิดตาอยู่บนโลกนี้ไปอีกนับร้อยปี ยุคอวกาศที่เราเพิ่งเริ่มต้น อาจจะจบลงถาวร เพียงเพราะความโกรธแค้นที่เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียว โลกจะกลับไปสู่ยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ในชั่วข้ามคืน แต่เป็นยุค ห้าสิบ ที่ไม่มีทางกลับไปใช้อวกาศได้อีกเลย แต่ในความมืดมิดนี้ยังมีคำถามที่สำคัญกว่านั้นครับ เศรษฐกิจของโลกที่พึ่งพาเทคโนโลยี จะพังทลายลงแค่ไหน และมนุษย์ที่เหลืออยู่จะใช้ชีวิตอย่างไร ในโลกที่ถูกกักขัง part หน้าเราจะไปดูบทสรุปของเรื่องนี้กันครับ
Starlink กองทัพพลเรือนในสมรภูมิสีเลือด คำถามที่ว่าเศรษฐกิจโลกจะพังแค่ไหน คำตอบที่ชัดเจนที่สุดอยู่ในชื่อที่ทุกคนรู้จักดีครับ นั่นคือ Starlink ถ้าเราจะพูดถึงการสื่อสารในยุคนี้ จะไม่พูดถึง Starlink ของ Elon Musk ไม่ได้เลย เพราะนี่คือตัวแปรที่เปลี่ยนนิยามของสงครามไปตลอดกาล ในสงครามยูเครน เราเห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดครับ เมื่อระบบสื่อสารภาคพื้นดินถูกทำลายจนราบคาบ แต่ทหารกลับยังสามารถส่งข้อมูลจารกรรม สั่งการโดรนพลีชีพ หรือแม้แต่ไลฟ์สดสถานการณ์ในสนามรบได้แบบเรียลไทม์ ทั้งหมดนี้ต้องยกเครดิตให้อินเทอร์เน็ตจากกลุ่มดาวเทียมพลเรือนที่ลอยอยู่เต็มท้องฟ้า มันทำให้โลกตระหนักว่าอินเทอร์เน็ตดาวเทียมไม่ได้มีไว้แค่ดู YouTube ในที่ห่างไกลเท่านั้น แต่มันคือกระดูกสันหลังของกองทัพยุคใหม่ ที่น่ากลัวยิ่งกว่ารถถังหรือเครื่องบินรบซะอีก แต่นี่แหละครับ คือดาบสองคมที่น่าสยดสยองที่สุด เพราะเมื่อบริษัทเอกชนเข้ามามีบทบาทเทียบเท่ากองทัพ และดาวเทียมพลเรือนกลายเป็นอาวุธสำคัญในสงคราม นั่นหมายความว่ากฎกติกาเดิมๆที่เราเคยมีจะหายไปทันที ในสายตาของศัตรู ดาวเทียม Starlink นับหมื่นดวงเหล่านั้น ไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสารของพลเรือนอีกต่อไป แต่มันคือเป้าหมายทางการทหารที่ต้องถูกกำจัด ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้ามหาอำนาจตัดสินใจสอยดาวเทียม Starlink ลงจากฟ้า เราไม่ได้กำลังพูดถึงดาวเทียมแค่หนึ่งหรือสองดวงเหมือนในอดีต แต่มันคือกลุ่มดาวเทียมที่มีจำนวนมหาศาลนับหมื่นดวง ถ้าเกิดการโจมตีกลุ่มดาวเทียมเหล่านี้ขึ้นมาจริง ๆ การชนกันแบบโดมิโนหรือ Kessler Syndrome ที่ผมเล่าไป จะไม่ได้ใช้เวลาเป็นวันหรือเป็นเดือนครับ แต่มันจะเกิดขึ้นแทบจะทันที เพราะความหนาแน่นของดาวเทียมเหล่านี้มีมากเกินไป เศษซากเพียงชิ้นเดียว จะกลายเป็นหัวกระสุนที่พุ่งไปทำลายดวงอื่น ๆ ต่อไปเป็นล้านล้านๆชิ้น ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ความน่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องบริษัทล่มสลายครับ แต่มันคือคำถามที่ว่า เรากำลังฝากชะตากรรมของโลก ไว้ในมือของมหาเศรษฐี หรือบริษัทเอกชนเพียงไม่กี่แห่งใช่ไหม ถ้าวันหนึ่งบริษัทเหล่านี้ถูกบีบให้เลือกข้าง หรือดาวเทียมของเขาถูกใช้เป็นชนวนเหตุของสงครามอวกาศ มนุษยชาติทั้งโลกอาจต้องแบกรับผลกรรมที่ตามมาไปอีกหลายร้อยปี เพียงเพราะเราเผลอเปลี่ยนความหวังในการเชื่อมต่อโลก ให้กลายเป็นคลังแสงลอยฟ้าโดยที่เราไม่รู้ตัว
ผลกระทบระดับมนุษยชาติ ผลลัพธ์จาก Kessler Syndrome ที่ผมเล่าไปใน part ที่แล้ว มันไม่ได้ทำลายแค่ดาวเทียมครับ แต่มันกำลังจะกักขังมนุษยชาติไว้ในยุคมืดแห่งอวกาศ เพื่อนๆลองนึกภาพว่า เรามีกำแพงที่สร้างจากเศษเหล็กนับล้านชิ้น ที่พุ่งด้วยความเร็ว สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้อมรอบโลกเราไว้ ทุกวันนี้เราฝันจะไปดาวอังคาร ฝันจะไปตั้งรกรากบนดวงจันทร์ แต่ในพริบตาเดียว ความฝันเหล่านั้นจะถูกปิดตายทันที เพราะไม่มีจรวดลำไหนที่มีเกราะหนาพอ จะฝ่าพายุขยะอวกาศนี้ไปได้ เราจะสูญเสียความสามารถในการสำรวจจักรวาลไปอีกหลายทศวรรษ หรืออาจเป็นศตวรรษ จนกว่าเทคโนโลยีในอนาคต จะรู้วิธีทำความสะอาดวงโคจรทั้งหมด เราจะกลายเป็นนักโทษที่ถูกขังอยู่ในบ้านตัวเอง โดยมีขยะจากสงครามเป็นลูกกรง ในด้านเศรษฐกิจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการล่มสลายแบบโดมิโน ระบบโลจิสติกทั่วโลกจะหยุดชะงักทันที เรือขนส่งสินค้าขนาดยักษ์ที่กลางมหาสมุทรจะสูญเสียการนำทาง รถบรรทุกนับหมื่นคันที่ต้องใช้ระบบจัดการผ่านดาวเทียม จะไปไม่ถูกทิศทาง ยิ่งไปกว่านั้น ในปี สองพันยี่สิบหก ที่เราพึ่งพาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอย่าง Starlink หรือระบบ ห้าจี ที่ทำงานควบคู่กับดาวเทียม เมื่อสัญญาณเหล่านี้หายไป เศรษฐกิจดิจิทัลจะพังทลายลงทันที การทำธุรกรรมข้ามโลกที่เคยใช้เวลาเสี้ยววินาที จะกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มันเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของโลกถูกตัดขาด จนสารอาหารไม่สามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้ และความอดอยากทางเศรษฐกิจจะเริ่มแผ่ขยายไปทุกหย่อมหญ้า
และนี่คือส่วนที่กระทบเราทุกคนแรงที่สุดครับ นั่นคืออาหาร ทุกวันนี้เกษตรกรรมยุคใหม่ใช้สิ่งที่เรียกว่า precision agriculture หรือเกษตรแม่นยำ ซึ่งต้องพึ่งพาดาวเทียมในการวิเคราะห์สภาพดิน การปล่อยน้ำและการเก็บเกี่ยว เมื่อไม่มีดาวเทียม ผลผลิตทางการเกษตรจะลดฮวบลงทันที ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เราจะเสียความสามารถในการพยากรณ์อากาศครับ ลองนึกภาพโลกที่ไม่มีใครรู้ว่าพายุจะเข้าเมื่อไหร่ จะเกิดภัยแล้งตอนไหน หรือน้ำจะท่วมวันไหน ชาวนาไม่รู้จะปลูกวันไหน เรือประมงไม่กล้าออกจากฝั่ง ผลที่ตามมาคือภาวะขาดแคลนอาหารทั่วโลก สงครามที่สู้กันบนอวกาศด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด กลับลงเอยด้วยการทำให้คนบนโลกต้องแย่งชิงอาหารกันเหมือนเมื่อหลายร้อยปีก่อน นี่คือบทเรียนที่ราคาแพงที่สุด สงครามอวกาศไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าประเทศไหนจะทำลายดาวเทียมของใครได้มากกว่ากัน ทุกประเทศจะติดอยู่ในกรงขังเดียวกัน และหิวโหยไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่เราจะสิ้นหวังไปมากกว่านี้ part สุดท้ายเรามาดูกันครับว่า มนุษย์เรายังมีทางออกไหม และเราจะหยุดหายนะนี้ก่อนที่มันจะเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร
กฎหมายที่ไร้เขี้ยวเล็บ ฟังมาจนถึงตอนนี้ดูเหมือนเรากำลังเดินหน้าสู่หายนะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่มนุษย์เราก็ไม่ได้นิ่งเฉย และพยายามจะหาทางออกอยู่เหมือนกัน ปัจจุบันเรามีสนธิสัญญาอวกาศปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด หรือ Outer Space Treaty ซึ่งบอกว่าอวกาศเป็นของมวลมนุษยชาติ ห้ามใครยึดครอง และห้ามวางอาวุธนิวเคลียร์ในวงโคจร แต่นี่แหละครับ คือช่องโหว่ เพราะมันห้ามแค่ระเบิดนิวเคลียร์ แต่มันไม่ได้ห้ามขีปนาวุธธรรมดา ไม่ได้ห้ามปืนเลเซอร์ และไม่ได้ห้ามดาวเทียมแขนกล ทุกวันนี้ความพยายามในการตรากฎหมายใหม่ เพื่อห้ามใช้อาวุธในอวกาศ ยังคงติดขัดอยู่บนโต๊ะเจรจา เพราะมหาอำนาจแต่ละฝ่ายยังไม่ไว้ใจกัน ต่างคนต่างกลัวว่าถ้าตัวเองหยุดพัฒนา แต่อีกฝ่ายไม่หยุด ตัวเองจะเป็นคนที่แพ้ในสงคราม ตั้งแต่นาทีแรก สุดท้ายนี้ สิ่งที่เราต้องตระหนักคือ สงครามในอวกาศเป็นสงครามที่แปลกประหลาดครับ มันอาจไม่มีใครเสียชีวิตทันทีจากการระเบิดบนท้องฟ้า ไม่มีเสียงปืน ไม่มีกลิ่นดินปืน แต่มันคือสงครามที่ทำลายล้างอารยธรรมได้รุนแรงที่สุด ผลของมันสามารถเตะมนุษยชาติกลับไปสู่ยุคหินที่มืดบอดได้ในชั่วข้ามคืน เราอาจจะยังคงมีเทคโนโลยีล้ำสมัยอยู่บนโลก แต่ถ้าเราเสียความสามารถในการเชื่อมต่อ และมองเห็นจากฟากฟ้า เราก็ไม่ต่างอะไรจากคนตาบอดที่เดินหลงทางในโลกที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน อวกาศควรจะเป็นประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆของมนุษย์ ไม่ใช่กรงขังที่เกิดจากความโกรธแค้นของพวกเราเอง
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงช่วงท้ายของ WhatNext ในวันนี้ครับ เรื่องราวของสงครามอวกาศอาจจะดูไกลตัว แต่ผลกระทบของมันอยู่ที่ปลายนิ้วของเราทุกคน ก่อนจากกันไป ผมอยากชวนเพื่อนๆ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยครับ ในบรรดาอาวุธที่ผมเล่ามาทั้งหมด คุณคิดว่าอาวุธชิ้นไหนน่ากลัวที่สุด และถ้าโลกนี้ไม่มี จี พี เอส อีกต่อไป คุณคิดว่าตัวเองจะรับมือกับความวุ่นวายนี้ได้ยังไง คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลยครับ ผมจะตามไปอ่านทุกความเห็น และถ้าใครชอบพอดแคสต์แนวเจาะลึกวิทยาศาสตร์ และสถานการณ์จำลองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือการกด Subscribe ช่อง WhatNext ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการสำรวจอนาคตในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe และคอมเมนต์ว่าอยากให้ WhatNext พาไปสำรวจอะไรต่อไปในจักรวาลนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ